โลกนี้มีคำถามมากมาย หนึ่งในคำถามที่เป็นคำถามเก่าแก่ แต่ไม่เคยล้าสมัยอันหนึ่งคือ พระเจ้ามีจริงหรือไม่ จากคำถามนี้จะแบ่งคนออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ คือคนที่เชื่อว่าพระเจ้ามีจริง และคนที่ไม่เชื่อ
เอ๊ะ หรือไม่แน่ใจ แต่ที่แน่ๆพระเจ้ามองไม่เห็น หรือว่าเคยเห็นพระเจ้ากันหรือไง
เป็นข้อสงสัยที่ดีครับกับคำว่ามองไม่เห็น แต่โลกนี้ก็มีสิ่งที่มองไม่เห็นแต่ก็มีอยู่จริงอยู่ เช่น ลม ออกซิเจน หรือกระแสไฟฟ้า และด้วยความจำกัดของมนุษย์ เราก็ไม่อาจฝึกฝนตัวเอง ให้สามารถมองเห็นจุลินทรีย์ได้ด้วยตาเปล่า ยังมีอีกหลายสิ่งที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่เราก็รู้ว่ามีจริงได้ ผ่านสิ่งที่มันสื่อออกมา พระคัมภีร์ไบเบิลบอกให้เรารู้ว่า พระเจ้ามีจริงผ่านทางสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง ถ้าเราพิจารณาสิ่งต่างๆรอบตัวเราให้ดี เราจะรู้ได้ว่าสิ่งเหล่านั้นถูกออกแบบมาอย่างมีระเบียบ เช่น มนุษย์เราสูดก๊าซออกซิเจนเข้าไปเพื่อหายใจ และคายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ในขณะที่ต้นไม้ดูดซึมก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไป และคายก๊าซออกซิเจนออกมา ทีนี้เรามาดูในภาพที่ใหญ่ขึ้นกันนะครับ วัฏจักรของเมฆฝนที่ตกลงที่ป่าไม้ ซึ่งป่าไม้ก็จะทำการอุ้มน้ำเป็นแหล่งน้ำเอาไว้ เมื่อแสงแดดส่องลงมา ก็จะทำให้น้ำระเหยเป็นไอขึ้นไปบนอากาศ และเกิดการควบแน่นเป็นเมฆฝนอีกครั้งหนึ่ง นอกจากนั้นยังมีเรื่องโลกของเราที่หมุนรอบตัวเองในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีกลางวันและกลางคืน มีดวงจันทร์ที่หมุนรอบโลกทำให้เกิดน้ำขึ้นน้ำลง แล้วโลกก็หมุนรอบดวงอาทิตย์ทำให้เกิดฤดูกาล นอกจากนั้นยังมีดวงดาวอีกมากมายที่โคจรกันอย่างมีระเบียบ คราวนี้เรามาย้อนกลับมาดูสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรากันบ้าง คุณคิดว่ามีคนจัดเก้าอี้เหล่านี้เอาไว้หรือไม่ เป็นคำถามที่ธรรมดามากที่คุณจะรู้ทันทีว่ามี สมองของเราถูกออกแบบให้ระบุว่าสิ่งที่มีระบบระเบียบนั้นต้องมีคนออกแบบและสร้างมัน ไม่ใช่ความบังเอิญ เราไม่ต้องเดินเข้าไปดูในห้องก่อน เราไม่ต้องเอาไม้บรรทัดมาวัด และไม่ต้องดูกล้องวงจรปิดก็ได้เพื่อที่จะรู้ว่ามีคนมาจัดเก้าอี้ไว้หรือไม่ แม้เราไม่รู้ว่าใคร แต่อย่างน้อยเรารู้ว่ามีแน่ๆ อีกหนึ่งเหตุผลที่คนไม่เชื่อเรื่องพระเจ้า เพราะเขาอาจมองว่ามันขัดกับหลักวิทยาศาสตร์ แต่จริงๆแล้ววิทยาศาสตร์ต่างหากที่เป็นตัวยืนยัน และพบว่ามีพระเจ้าอยู่ เพราะวิทยาศาสตร์คือศาสตร์ที่ค้นพบความมีระเบียบที่มีอยู่ในธรรมชาตินั่นเอง เช่น น้ำเดือดที่อุณหภูมิร้อยองศา ของที่ตกจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ และดวงอาทิตย์ที่ขึ้นทางทิศตะวันออกและตกทางทิศตะวันตก ลองพิจารณาประโยคนี้ดีๆนะครับ สิ่งที่เป็นระเบียบไม่สามารถเกิดขึ้นได้ด้วยความบังเอิญ นี่คือหลักการที่ไม่เปลี่ยนแปลงแน่นอนครับ แม้แต่หลอดกาแฟเล็กๆที่ไม่มีความซับซ้อนเลย คุณยังไม่เชื่อว่ามันบังเอิญเกิดขึ้นเอง แล้วทำไมร่างกายมนุษย์ สมดุลของสิ่งแวดล้อม ดวงดาวต่างๆ คุณกลับเชื่อว่าเกิดขึ้นจากความบังเอิญได้ ปัญหาก็คือว่าคุณไม่รู้ว่าใครสร้าง คุณจึงนิยามคำว่าธรรมชาติสร้าง อ้าว แล้วธรรมชาติคืออะไร ธรรมชาติก็คือภูเขาต้นไม้ลำธารสรรพสัตว์และมนุษย์ และมนุษย์สรรพสัตว์ลำธารต้นไม้ภูเขาเหล่านี้เกิดมาจากอะไร ก็เกิดจากธรรมชาติ ซึ่งธรรมชาติก็คือภูเขาต้นไม้ลำธารสรรพสัตว์และมนุษย์ และมนุษย์สรรพสัตว์ลำธารต้นไม้ภูเขาเหล่านี้เกิดมาจากอะไร เรานิยามธรรมชาติขึ้นมา ก็เพราะเราไม่รู้ว่าใครคือผู้สร้างสิ่งเหล่านั้น แต่เชื่อเถอะครับ ลึกๆในใจเรารู้ว่ามีคนสร้างแน่ๆ เพราะความบังเอิญสร้างระบบระเบียบไม่ได้ นี่คือเหตุผลที่นักวิทยาศาสตร์หลายท่านในโลกนี้เอง ก็เชื่อว่าพระเจ้ามีจริง ตัวอย่างเช่นเซอร์ไอแซคนิวตัน ผู้ที่ค้นพบสมการแรงโน้มถ่วงของโลก ครั้งหนึ่งเซอร์ไอแซคเคยเล่าเรื่องราวพระเจ้าให้เพื่อนเขาฟัง แต่เพื่อนเขาไม่เชื่อ เขาจึงสร้างระบบสุริยะจักรวาลจำลองในห้องของเขาเองขึ้นมา แล้วบอกว่า ดูสิ มันเกิดขึ้นมาเอง เกิดขึ้นเองเหรอ เป็นไปไม่ได้
ก็เห็นอยู่ว่ามันมีคนสร้างขึ้นมาแน่ๆนะ
ยังมีเหตุผลอื่นอีกมากมายที่บอกว่าพระเจ้ามีจริง และคนกว่า สามพัน ล้านคนที่เชื่อเช่นนั้น แล้วทำไมเราจึงไม่สัมผัสการมีอยู่ของพระเจ้า ถ้าพระเจ้ามีจริง พระเจ้าเกี่ยวข้องกับเราอย่างไร หากคุณสนใจในคำถามเหล่านี้ ขอเชิญมาร่วมกันหาคำตอบในตอนหน้านะครับ